ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
Four, three, two, one, zero.
ลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม นะ ชาวเมษคุณ มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน แล้วก็อังคารโคจรไปสัมพันธ์อยู่ กับดาวอาทิตย์ นะครับ ไปอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ แต่อังคารกับอาทิตย์เนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันนะนะ เป็นคู่ศัตรูกันทำให้ชาวเมษค่อนข้างที่จะต้องแก้ปัญหาในหลายๆด้านในสัปดาห์นี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจุกจิกในเรื่องการเงินการทอง เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินไปโคจรอยู่ในเรือนอริ หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องความรักที่จะทำให้หงุดหงิดใจทีเดียวแหละสัปดาห์นี้ ฉะนั้น ชาวเมษนะสัปดาห์นี้เหนื่อยนิดนึงนะครับ มันเหนื่อยเรื่องเรื่องแบบเรื่องความรู้สึกอ่ะ อืม คนรักก็จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง นะ หรือไปชอบใครเขาช่วงนี้ก็ความรักมันไม่ค่อยชัดเจนนัก นะครับ ชาวเมษก็ต้องใช้สติใช้ความอดทนนิดนึง สัปดาห์นี้นะครับ วันศุกร์และวันเสาร์เป็นสองวันที่ไม่ดีในเรื่องของการเงินนะ นอกนั้นก็โอเคไม่ได้เสียหายอะไรแต่ศุกร์กับเสาร์ ถ้าจะต้องตัดสินใจอะไรสำคัญในเรื่องการเงินการทองขอให้ดูให้รอบคอบ ขอให้มีสติแล้วก็อย่าไปตัดสินใจอะไรแบบผีผามในเรื่องการเงิน เพราะนอกจากมีโอกาสเสียเงิน ตามดวงแล้วนะครับยังมีโอกาสที่คุณเองจะเสียเครดิต ด้วยเสียเงินด้วยเสียเครดิตด้วยนะฮะพยายามอย่าไปรับปากอะไรใครง่ายๆเพราะว่าดาวศุกร์และดาวพุธต่างก็เดินอยู่ในเรือนอริทั้งคู่ นะดาวพุธเพิ่งมาเข้าเรือนอริเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหานั่นแหละนะก็อยู่ไปอีกพักหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับวันเอ่อวันอังคารเป็นวันที่จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักนะ ย้ำว่าใครมีคู่อยู่แล้วคู่อาจจะหาเรื่องทะเลาะกัน นะหาเรื่องคุณนั่นแหละไม่ได้ไปหาเรื่องใครหรอก ทำให้จุกจิกใจไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่เหมือนกับความรักมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดียังไงไม่รู้สลับสลับกันก็จุกจิกหน่อยในสัปดาห์นี้นะครับแต่ยังโชคดีนะที่มีดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนลาภะ นะฮะดาวเสาร์ยังลอยกลางฟ้าอยู่ภาพโดยรวมๆก็ถือว่าวาสนาชาวเมษยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละ นะครับไม่ถึงกับเสียหายหรอกนะ แต่อย่างที่ผมบอกอะไรก็ตามในสัปดาห์หน้านี้มันจะส่งผลกระทบในเรื่องของความรู้สึกซะส่วนใหญ่ นะครับเป็นความรู้สึกเหมือนกับ น้อยใจเสียใจน้อยหน้าหรือมีความรู้สึกว่ามัน อะไรอ่ะ มันไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรอ่ะนะในสัปดาห์หน้านี้แต่ยังไงก็ขอให้ชาวเมษโชคดีนะครับสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล